สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมนะ ดวงประจำเดือนของคุณในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรบ้าง อืม ขึ้นมาได้ไพ่ Judgment เลยนะคะ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ อะไรที่เคยเหนื่อยล้านะ อะไรที่เคยทำให้คุณหมดแรง แรงกายหมดแรงใจนะคะ ถึงเวลาแล้วนะ ที่เหล่าเทวดานางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้กับคุณนะ จะประทานความสำเร็จความสุขความสมหวังให้กับคุณนะคะ ชีวิตที่สุขสบายนะคะ ชีวิตที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ช่วงเวลาของการได้พักผ่อนนะคะ ได้พักผ่อน ได้หยุดพักผ่อน ได้อยู่กับตัวเอง ได้มีความสุข ได้ท่องเที่ยว ได้เดินทาง หรือได้พักร้อนนะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่สิบดาบ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ อ่า ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ เพราะฉะนั้นความสุขความสำเร็จนะคะ ความสุขความสมหวังกำลังจะมาเป็นของคุณนะ หลังจากที่ชีวิตคุณนะคะ ชาวสิงห์ คุณผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักหนาสาหัสทีเดียวนะคะ ทั้งไพ่สิบไม้และไพ่สิบดาบนะคะ สิ่งที่คุณเจอมาจากอดีตนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้นะคะ ว่าชีวิตคุณเนี่ยเหนื่อยมาเยอะ คุณสู้มาเยอะเนาะ ถึงเวลาแล้วนะที่ท่านจะประทานพรให้กับคุณนะคะ ที่ท่านจะมาอำนวยอวยพรให้กับคุณ ถึงเวลาที่ท่านจะมาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณนะ ให้คุณได้รับกับสิ่งดีๆ ให้คุณได้มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ให้คุณได้มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ มีคนเข้ามาอุ้มชู มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ในเรื่องของความเป็นอยู่ ในเรื่องของการงาน และในเรื่องของการเงินค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้มีความสุขกับเขาสักทีเนาะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยตากตำมาเยอะมากค่ะ เดือนกุมภาจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้พักผ่อนนะคะ พักผ่อนจากความเหนื่อยล้านะคะ ได้หยุดพักค่ะ จะเป็นช่วงเดือนที่คุณนะคะ จะมีความสุขที่มากขึ้นกว่าเดิมนะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สัมผัสกับความสุข ได้สัมผัสกับความสำเร็จ ได้สัมผัสกับความสมหวังในชีวิต ได้สัมผัสกับโอกาสใหม่ๆนะ การเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตของคุณ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจอเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่นะ ในเดือนกุมภาจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะฟื้นตื่นขึ้นมาจากความทุกข์ความผิดหวังความเหนื่อยล้า จะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามา คนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือเกื้อกูลเข้ามา ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ความเหนื่อยของคุณ ความ ความก็เรียกความท้อใจของคุณนะคะ ความเหนื่อยยากของคุณกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว หลังจากนี้ไปคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ การงาน การเงิน ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังจะมาเป็นของคุณ ถ้านะคะท่านใดที่ เอ่อ ที่ผ่านมาถ้าคุณมีอาการป่วยหนักอยู่เนี่ย พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ย อาการป่วยของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวสิงห์ ชาวราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหา ดวงคุณในเดือน กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงเดือนที่ชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ สิ่งใดที่คุณเคยไหว้ขอเอาไว้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรนั้นให้กับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับคุณให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ซึ่งท่านก็รับรู้ว่าคุณเหนื่อยมาเยอะ คุณสู้มาเยอะนะคะ ถึงเวลาที่ท่านจะมาอำนวยอวยพรให้กับคุณแล้ว ถึงเวลาที่ท่านจะมามอบนะคะ ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังให้กับคุณนะคะ รอรับโอกาสดีๆ อันนี้เข้ามาได้เลยค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนาย แล้วขอให้คำทำนายดีๆอันนี้จงเป็นของคุณนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ด้วยค่ะ